เสียงก่อนเสียงก่อน เสียงนั่งก่อน กินกล้วยกินกล้วยกินกล้วยเออกินกล้วย โอ้ใจร้อนใจร้อน ใจร้อนขนาดนั้นเลยบ่โอ้หยาดฝนขอเหมือนกันนะ ให้พี่หยาดด้วยนี่พี่หยาดพี่หยาด เออดูพี่หยาดด้วย เสียงก่อน หยาดนะหยาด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 อ่ะคนละอันคนละอันเออ อันเนี้ย ดูลูกตา ลูกตาลูกตาแบบโอ้เปล่งประกายมากเลยเวลาได้กินเนี่ย เสียงก่อนเสียงนั่งก่อน เอออยากฝนขอเหมือนกัน อยากฝนอยากฝนอยากฝน อยากฝนกินด้วยนะ อร่อยไหม แซ่บปะ แซ่บปะ แซ่บปะแซ่บปะ อ่ะคนละอันคนละอันอ่ะฝนอ่ะฝน อ่ะฝนได้อะไรเนี่ย หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วเออหมดแล้ว หมดแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปเอา ต้นกล้วยให้กินดีกว่าไปต้นกล้วยดีกว่าเนาะ ขึ้นไป